คุณอาค่ะเปิดตัวธุรกิจใหม่
เรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ Swiss Lab นะคะ Swiss Lab Bota Serum
จ้ะ
เป็นเซรั่มก่อนจะโบท็อกก็ลองโบทากันไปก่อนดูนะคะ
อ่า
อ่าดียังไงคะอา
แล้วก็ ก็หาพี่ป๊อกเลยค่ะ พี่ป๊อกเขาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
เออ
ทาแล้วมันชุ่มชื่นค่ะด้วยเอ่อกิจวัตรอะไรหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างอะเราก็คงไม่ได้ต้องการอ่าที่จะต้องใช้อะไรที่มันยุ่งยากแล้วก็อ่าในจำนวนที่มันค่อนข้างเยอะหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
ก็อันนี้เราเจอตัวช่วยใหม่
อืม
รวดเร็วชุ่มชื่นได้ผลที่เราต้องการได้อย่างชัดเจน แล้วก็มันใช้เวลาในการพิสูจน์ไม่นานมากจริง
อืม
ๆ ใช้ครั้งแรกก็รู้สึกถึงผลแล้ว
จ้ะ
ยิ่งได้ผลชัดเจนในหนึ่งอาทิตย์แรกเท่านั้น
จ้ะเอออาตุ๋ยเขามาป้ายยายังไงครับพี่ป๊อกถึงเปิดใจเขาได้
เป็นแฟนคลับเขาค่ะ
อ่า
เป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วค่ะ แล้วทีนี้ยิ่งอามาติดต่อก็ตอบรับอย่างรวดเร็วเลย
ค่ะ จ้ะ เออค่ะอาตุ๋ยทำไมถึงเลือกพี่ป๊อกคะ
ก็อายบอกแล้วว่าคือแบบพี่ป๊อกอ่ะ เราเปิดมาก็เห็นพี่ป๊อกพี่ป๊อกพี่ป๊อกแล้วก็พี่ป๊อกไม่เปลี่ยนเลยในขณะที่เราเองก็กายภาพก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าพี่ป๊อกอ่ะคงเดิม
เออ เป็น เออ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่าไม่เพียงแต่ว่าภายนอกของพี่ป๊อกอะค่ะ
ค่ะ
ภายในอ่ะเวลามันพิสูจน์ว่าเออพี่ป๊อกเป็นแบบอย่างที่ดีเนาะไม่ได้แบบแต่แค่สวยรูปร่างหน้าตาแต่ว่าคำพูดสวยคำพูดสะท้อนถึงจิตใจที่สวยงามแล้วก็แบบกิริยาทั้งหลายต่างๆ
เออ
ใช่ค่ะก็ก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเราอะค่ะแล้วก็พี่ป๊อกเป็นคนที่เลือกอะไรดีเสมอเช่น
เออ
ใช่ใช่ใช่
บทบาทต่างๆคืออาคิดว่าใครๆก็คงติดต่อพี่ป๊อกเยอะแหละให้รับละครอะไรต่างๆเพื่อให้เพื่อให้ละครเขาดูมีฝีมือของพี่ป๊อกพี่ป๊อกอยู่ในนั้นแต่ว่าพี่ป๊อกก็เลือกผลงานที่แสดงมาให้เราเห็นฉะนั้นแบบถ้า
อืม
Swiss Lab Bota Serum เนี่ยพี่ป๊อกเลือกแบบลอง
เลือก
ลองดูแล้วรู้สึกว่าโอเคแล้ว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 สิ่งที่เราได้ยินจากพี่ป๊อกเสมอคือความจริง แล้วก็
ไม่หรอกเพราะว่ากำลังจะบอกว่าถ้าเราคิดว่าเราจะขายของอะไรให้ใครอ่ะสิ่งแรกที่เราต้องให้เขาก็คือความจริงและความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคไม่ใช่ว่าเอะอะก็อยากจะขาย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 เมื่อเราพูดความจริงแล้ว
อืม ค่ะ เออ
คนรู้สึกว่าคล้อยตามเราอ่ะมันก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งจะบอกว่าจะคล้อยตามหรือว่าอะไรก็ตามในคำพูดของเรา
อืม
จะบอกว่าไม่ต้องเชื่อ
อืม
ไม่ต้องเชื่อป๊อกหรอก
อืม
แค่ลองใช้ค่ะ
ค่ะ
อย่างอาดีใจขนาดไหนครับกับผลิตภัณฑ์ที่มันแป๊บเดียวคือมันอยู่ในกระแสแบบโอ้ดีมากๆเลย
<laughs> อ่าเอ่อความรู้สึกตอนแรกเหรอคะความรู้สึกตอนแรกตอนที่ทำก็คือกลัวมากๆว่ามันจะรอดหรือมันจะตุ๊บ
ค่ะ <laughs>
แต่พอทำไปทำมาก็มีลูกค้าผู้ใช้จริงอะค่ะ อย่างเนี้ยก็จะเข้ามาบอกว่า
เออ
หนูห้าชุดแล้วเหรอลูก
เออ
ใช
แต่ละค่นก็
มันดีจริง
ใช่พี่ป๊อกแล้วก็แบบแนะนำใครก็เราไม่เสียคนก็บอกต่ออารู้สึกวันนี้อารู้สึกอบอุ่นมาก
อ่าคือเหมือนอาทำอะไรมาก็ต้องแบบทำให้ดีเพราะว่าด้วยชื่อเสียงเราด้วย
อืม
ด้วยชื่อเสียงเราส่วนหนึ่งแล้วก็อันนี้ชื่อเสียงของพี่ป๊อกอีกอาก็ต้อง save พี่ป๊อกมากๆค่ะ
ไม่เราจะบอกว่าด้วยผลิตภัณฑ์นะมันขายได้ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว
ค่ะ
ต่อให้มันเป็นแค่หนึ่งขวดที่วางอยู่อะในเมื่อในเนี้ยมันดีอะมันก็ต้องขายได้ป่ะ
อืมอืมพี่บอกชอบอะไรที่สุดในความเป็นโบทาเซรั่มอ่ะ
อืม
มันมันซึมง่ายหรือว่ามัน
มันทำให้เรา รู้สึกว่าผิวเรามันเหมือน
อิ่มเหรอ
เหมือนเกาหลี
เออ
ไม่เอาเอ้ยของสวิสแต่ทำไมพูดว่าเป็นเกาหลี
จริง จริงจริง
เออ
เอ
ฉ่ำวาวฉ่ำ
อฉ่ำวาว
ฉ่ำ
ฉ่ำ
วาว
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 เลย
เหมือนนางเอกเกาหลี
แล้ว แล้วแล้วแล้วตรงเนี้ยมันใสๆอ่ะ
อ่า
คือรูขุมขนเรามันกระชับจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผิวเรามันลื่นๆใสๆแล้วหน้ามันหน้ามันเงาเงาอ่ะ
ค่ะค่ะ
แค่เนี้ยเรา
เออ
เออเราเราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรที่มันซับซ้อนได้มากกว่านี้นะแค่นั้นเอง
เออเออเออ เออ
ที่สำคัญสรรพคุณนี่เกินราคามากใช่ไหมครับ
เอาอีกสักเซตไหม เอาอีกสักเซตไหมเอาอีกสักเซตเออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอถามว่ายังอยู่ Workpoint หรือว่าอยู่สวิตแลบ
อาจจะว่าจริงเหรอครับ
เจ้าหล่อนมาจาก Workpoint นะคะ ยังที่
เกิดได้เพราะสวิตแลบค่ะ
แล้วเนี่ยพรีพรีเซนเตอร์เยอะขนาดเนี้ยที่จะมาแบบว่า back up พี่ป๊อกอีกแล้วก็อาต้องบอกว่านี่แหละนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะคือคือกำลังใจความอดอุ่นความกล้าหาญที่อาจจะทำผลิตภัณฑ์
ละวันเนี้ย
จ้ะ
ดีๆและราคาต้องดีแบบนี้เพื่อปกป้องถนอมผิวทุกคนไม่ให้ไปเจอกับผลิตภัณฑ์ที่ต้องเสี่ยงภัยเนี่ยอันนี้คือเป้าหมายของอาแล้วแบบอาดีใจที่พี่ป๊อกก็เห็นแล้วก็แล้วก็ช่วยแล้วก็ช่วยอาสุดๆเลยอาโทรไปคืออาคือเขาเป็นนางเอกแบบ
อ่า ค่ะ ค่ะ
star ขนาดนี้แบบเขามีชื่อเสียงเป็นที่รักแล้วแล้วแบบ พี่ป๊อกอะเกื้อกูลต่อเรามาก support ให้กำลังใจแล้วก็แบบเป็นเด็กเลี้ยงง่ายหมายความว่าแบบเขาไม่ได้เขาไม่เขาไม่ได้เป็นแบบโหยพิธีกรอันดับหนึ่งที่จะต้อง
อ๋อ
ดูแลยากอ่ะ
อ่า
อ๋อ
คือเขาเอาจะดูแลเราด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบอันเนี้ยอันนี้ก็คืออาขอบคุณมาก
ไม่ไม่ค่ะไม่ยาก ไม่ค่ะไม่ยาก โอ้ยยินดีค่ะยินดีมากขอบคุณ
อ่า อ่าก็ยังไงอยากให้พี่ป๊อกฝากถึง
ช่องทางการ
ช่องทางซื้อเออหรืออาตุ๋ย
อยากได้ทำ
อาตุย
อาตุ๋ยฝากช่องทางการซื้อหน่อยเปิดแล้วเนาะ
ช่องทางการซื้อ
ก็
แล้วก็พี่ป๊อกฝากครีม
ได้เลยค่ะก็เอ่อ ไลน์ at Swiss Lab ก็ได้
อ่า
Facebook Google คำว่า Swiss Lab ในช่องทางที่สะดวกก็ได้นะคะ
จ้ะ
ไลน์ at อาตุยหรือว่าลูกค้า Pure Plus เดิมก็ ไลน์ at Pure Plus ได้หมดเลยนะคะ
อ่าค่ะ เออครับพี่ป๊อกฝากสักนิดนึง
ก็ไม่ต้องเชื่อป๊อกค่ะ
ค่ะ
ซื้อมาใช้ค่ะแล้วคุณจะเห็นผลเอง
เออ โอเค
ค่ะ
ครับขอบคุณมากคร
ค่ะขั
บ
ขอบคุณนะค
อบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงฮะ
ะ ค่ะ
ตัวแทนกำลัง present
นี่นี่
มอบตำแหน่งไหมคะนั้น brand ambassador นี้เป็น
โทษนะคะ
ที่สุดอ่ะ
ยังอยู่เวิร์กพอยต์ใช่ไหมคะ
ยังอยู่ค่ะ
อ่ะแต่ถามว่าสวิตแลบเปิดรับคนไหมคะ
ฮะ
แต่ถ้าจะเข้ารายการห้องข่าวบันเทิงก็ได้นะคะ
อ๋อ
ยังไงแม่
ลูกค้าได้ค่ะ
ยังไงอาตุยยังไง
ฝากด้วยได้ไหมคะว่า
คะ
Swiss Lab แบบว่าอยากได้คนทำงานด้วยเยอะๆเอ่อใครทำดิจิตอลหรือว่าทำต่างๆ
เออ
อยากร่วมงานกับ Swiss Lab นะคะไลน์มาหาอาได้นะคะค่ะ
เออเอาละ ต้นคนแรก
เอาอีกแล้วเหรอคะดูอีกแล้วเหรอโอเค
Insert ค่ะ insert
insert ค่ะ
อันนี้กันแดด
กันแดดเลิศมันจะมีความขาวอะไร
มึงได้ทั้งตอนนั้นได้ทั้งตึงเลยเหรอ
ตอน ตอนไหน